วัสดีพบกับพันธวีเซน,นเาอร์เซนเตอร์สำหรับคลิปนี้จะนำ้ามาป้องกันเอกสารอยู่ใน Microsoft Word 2019อาไมครว่าเอกสารที่เขามีอยู่แล้วเอกสารที่เขาต้องการอยากจะใส่ง่ายเอกสารที่มีความสำคัญเพื่อป้องกันบอหายคนอื่นมารัดเกศมารัดแปลงมาลบเอกสารเขามาเปลี่ยนเอกสารเขา ในจุดนี้เขาก็สามารถป้องกันสรซรัหพาสเวิร์ได้ด้วยที่บ่ให้คนอื่นสามารถเข้าไปปฏิบัติในจุดนี้เขาก็สามารถเค็ดได้และมาหาผู้ปฏิบัติเหมือนกันเลยในกรณีที่มีเอกสารแบบนี้เวลาเข้าเขามาอยู่ในเวิร์ดแล้วปกติจะอยู่หน้าเมนูโฮมหลังจากนั้นเข้ามาเขา้าทีเมนูรีวิวเข้ามาทีเมนูรีวิวแล้ว เขานี้เวสติอดอิน,นิ้งนี้ติดเขาปุ๊บตัวทีหนึ่งแล้วแตติกตัวทีสองหาติดสองปกหาติดสองอันหลังจากนั้นนี้ห้ามาติคำมวา y e ต s t า r t e n f o r c i n g p r o t e c t i o n ปุ๊บหลังจากนั้นห้ามมาใส่รหัสพาสเวิร์ดในการใส่ราหารัสพาสเวิร์ดก็คือต้องใส่ราหารัสให้เป็นมีทั้งตัวเลขและตัวอักษร เื่อยให้คนอื่นดีเดาวอะไรเงี้ยขอหามในการใส่พาสเวิร์ดก็คือหามใส่เบอร์โทรหามใส่วันเดือนปีเกิดหามใส่เลขหน้าบัตรหามใส่เป็นซัมบิมเด็กที่สัม,มโนควัวอย่างต่างต่างที่เกี่ยวของกับเขาเพราะเจดให้ผู้วังดีเกี่ยวกับอยากทำลายเอกสารเขาสมบัติเราไง่ายเพราะฉะนั้นคือใส่ในส่วนที่บบเกียวของเนาะ เอาสมัครใส่ทั้งตัวเีธิ์หระตัวอ,อักษรเพื่อเป็นการเกอนวันหยาในการคนอื่นจะเข้าม,มาทั้งหลายนหลังจากนั้นเขาก็มาใส่รหัสไปเลยหลังจากนั้นเขาก็ยืดนยันคอนเฟิร์มก็ใส่รหัสไปอีกแล้วก็คลิกโอเคปึ๊บนะหลังจากคลิกโอเคแล้วก็คือคนอื่นที่เข้ามาเอกสารอยากจะมาเปลี่ยนอยากจะมาดัดแปลงคือบนสมัครพิมพ์แบบนี้ะ เขาก็บากดพิมพ์พิมพ์บ่ได้เลยพิมพ์บ่ขึ้นเห็นบ่พิมพ์บ่ออกเนาะถ้าพิมพ์พิมบ่มออกเลยพิมพ์บ่ออกเลยเห็นบ่อยากลบชื่อหม้อค่าิลบก็ลบบ่ออกเห็นบ่อยากลบค่าอยากชื่อหม้อค่าอยากลบลบบ่ได้เลยเพาราะฉะนั้นคือเวลาที่เขาอยากใช้งานเขาก็ต้องเนาะมายกเลิกพาสเวิร์ดหรือว่าเขาพาสเวิร์ดของเข้าในการสามารถใช้งานได้ อันนี้เป็นการใส่ป้องกันเอกสารเพื่อ,อโบหายคนอื่นสามารถเขามาทำลายเอกสารมารดัดเกะดัดเปรเอกสารเฮาได้อย่างง่ายๆแบบนี้เฮาสามารถป้องกันได้โดยตนเองในจุดนี้ถือว่าเป็นเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญลายถ้าเป็นเอกสารเกี่ยวของกับทางการหรือเอกสารเกี่ยวกับข้อมูลสำคัญสำคัญ,คญยิ่งเป็นการดี ยิ่งต้องไปใส่หรหัสพาสเวิเนาะล็อกเอกสารเอาไว้เพื่อป้องกันบ่ให้คนอื่นมาทําลายเอกสารสาร้างความเสียหายให้กหับเฮาในจุดนี้หลังจากนั้นเฮาบ่เบิ่งหลังจากที่เฮาป้องกันแลว้วแน่นอนในขั้นตอนที่เฮาบอ่อยากใส่เอกสารเฮาต้องการอยากยกเลิกโดยบ่อยากป้องก,กันเฮาก็สามารถเฮ็ดได้เนาะเฮาก็สามารถเฮ็ดได ขั้นตอนในการยกเลิกการปองกันเอกสารเ<ม>ละสติกเอดดี้นี้ก็คือข้าเห็ดง่ายๆสินเดียวกันเ้ามา,าผู้แล้วกัเห็ดนำกันเลยขั้นตอนในการยกเลิกปกติเ้าเข้าขมาเปิดเอกสารเ้าขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ขั้นตอนในการยกเลิกคือข้ามาเขา้าเมนนวิลหลังจากนั้นข้ามาเขา้านะเลสติกเอดดี้นี้ หลังจากนั้นเฮามาเลือกคําว่า stop ให้เฮาจื่รหัสเฮาจื่รหัสที่เฮาใส่และป้อนให้มันถึงเนาะห้ามลืมเด็ดค่ะเนาะห้ามลืมเด็ดค่ดเนาะในจุดนี้เฮาก็มาใส่รหัสที่เฮาป้อนใส่หลังจากนั้นเฮาก็คลิกคําว่าโอเคแล้วก็มาติ๊กยกเลิกออกยกเลิกออกเนาะก็ถืว่าสําเร็จเนาะหลังจากนั้นเด้ เอาก็สมัรถมาเขียนเพิ่มเติมใดมั้าต่องการเขียนบ่ไดเขาก็เขียนใด <อะ S 1> ตามความเหมาะสมตามความตามาม้องการของเฮาเขาก็สามารถเขียนใดเพิ่มเติมแก้ไขเอกสารเท่าไรตามปกติตามปกติตกตในจุดนี้อันนี้เป็นเคลื่อวนวหวการยกเลิกการป้องกันเอกสาราที่ว่าสสำเร็จในการป้องกันเอกสารและการยกเลิกการป้องกันเอกสาร สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เข้ามาถามพันธวีได้และพบก,กับพันธวีใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี